ติมอร์-เลสเต ประเทศน้อยๆ ที่มีความหวังไขขนาดใหญ่ กำลังเดินเข้าสู่อาเซียนเพื่อหาทางรอดก่อนเกิดวิกฤตการคลังที่อาจมาถึงในอนาคตใกล้ๆ ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ประกาศของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียว่าติมอร์-เลสเตจะเป็นสมาชิกอาเซียนเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด ได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นและเป็นจุดประวัติศาสตร์สำคัญสำหรับประเทศนี้ แต่เมื่อพูดถึงการเป็นสมาชิกอาเซียน มีความกังวลและคำถามที่อยู่ในหัวใจของคนในภูมิภาคว่าประเทศนี้จะสามารถรับผิดชอบได้หรือไม่ จากการเป็นสมาชิกอาเซียนที่มีกิจกรรมและภาระหน้าที่มากมาย ติมอร์-เลสเตได้รับการยอมรับเป็นสมาชิกอาเซียนเป็นเวลา สิบสี่ ปี จากการยื่นขอเป็นสมาชิกตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด และการตัดสินใจนี้ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆ เศรษฐกิจติมอร์-เลสเตกำลังส่งสัญญาณบวก แต่มีความกังวลเกี่ยวกับการหมดลงของแหล่งน้ำมันและก๊าซที่เป็นหลักในการผลิตเงินให้ประเทศ ตามที่ IMF กล่าว การเป็นสมาชิกอาเซียนจะช่วยเปิดโอกาสใหม่ให้กับติมอร์-เลสเตในการเข้าถึงตลาดอาเซียนที่มีประชากรมากมาย และช่วยดึงดูดการลงทุนและองค์ความรู้จากต่างประเทศเพื่อปรับปรุงเศรษฐกิจ แต่บางคนก็มีความคิดเห็นว่าการรับติมอร์-เลสเตเข้าสมาชิกอาเซียนอาจส่งผลให้เกิดช่องว่างทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศสมาชิก ทำให้เป้าหมายของการมีเศรษฐกิจที่ใกล้เคียงกันเป็นเรื่องยากขึ้น ติมอร์-เลสเตมีความยากจนและมีปัญหาทางทุนมนุษย์ต่ำ ทำให้การเป็นสมาชิกอาเซียนเป็นความหวังไขขนาดใหญ่ที่จะช่วยปรับปรุงความเป็นอยู่ของประชากร ตามที่ผู้อำนวยการ ADB กล่าว การเป็นสมาชิกอาเซียนจึงเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความมั่นใจในตนเองและภูมิภาค ช่วยสร้างความเชื่อมั่นและขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาว ติมอร์-เลสเตกำลังเดินเข้าสู่อาเซียนเพื่อหาทางรอดก่อนเกิดวิกฤตการคลัง และการเป็นสมาชิกอาเซียนจึงเป็นเหตุผลให้เกิดความมั่นใจว่าอิทธิพลของติมอร์-เลสเตจะยังคงผูกติดอยู่กับภูมิภาคแทน คุณคิดว่าติมอร์-เลสเตจะได้อะไรจากการเป็นสมาชิกอาเซียน มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเป็นสมาชิกอาเซียนของติมอร์-เลสเต ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพิ่มเติม